บทที่155หัวหอกชี้ไปที่เจียงหมาน สวย เจียงหมานพอใจกับตัวเองมากเมื่ออยู่หน้ากระจก เธอไม่ได้ดูเหมือนเด็กนักเรียนอีกต่อไป แต่เป็นสาวงามในเมืองที่สามารถแข่งขันกับลุงของเธอได้ เธอจะทำให้เขาประหลาดใจ เมื่อเธอยืนอยู่ตรงหน้าเขาแบบนี้หรือไม่ เจียงหมานมีความคิดและพูดกับเฉินถง ถงถงให้ฉันยืมเสื้อผ้าเหล่านี้1 วันแล้วคืนให้คุณพรุ่งนี้ เฉินถงเข้าใจทันทีและแสดงการแสดงออกที่มีความหมาย โอ้ฉันเข้าใจแล้ว ฉันขอให้คุณประสบความสำเร็จ เจียงหมานยิ้มอย่างเขินอายและน่ารัก ทันทีที่พวกเขาแต่งตัวเสร็จก็มีเสียงเคาะประตูด้านนอก มันคือซ่งหยาน เธอก็แต่งตัวสวยเป็นพิเศษในคืนนี้ ชุดสีม่วงและเครื่องประดับระยิบระยับมีความสวยงามและมีเกียรติมาก เจียงหมานดีใจที่เธอทำตามคำแนะนำของเฉินถงและแต่งตัวให้สวยงาม มิฉะนั้นหากเธอเคยยืนอยู่ต่อหน้าซ่งหยานมาก่อน เธอจะไม่ถูกมองข้ามไปง่ายๆเลยหรือ ซ่งหยานอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เจียงหมานอีก 2-3 ครั้ง เธอรู้มาโดยตลอดว่าเจียงหมานนั้นสวยงาม แต่เธอไม่คาดคิดว่าหากปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย เธอก็จะกลายเป็นคนสวยมากอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่น่าแปลกใจเลยที่กูติงเหอสนใจเธอ เธอมีบุคลิกที่อ่อนเยาว์สวยงามและมีชีวิตชีวา และเธอเองก็ชอบมันเช่นกัน ถ้าพวกเขาไม่ได้หลงรักผู้ชายคนเดียวกัน พวกเขาก็อาจจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีได้ เจียงหมานเพื่อนบ้านต่างก็อยู่ที่นี่และรอคุณอยู่ ซ่งหยานแสดงรอยยิ้ม ตกลงฉันจะมาที่นี่ทันที คุณซ่งเพื่อนสนิทของฉันก็อยู่ที่นี่ด้วย คุณรังเกียจที่จะมีคนเพิ่มอีกไหม แน่นอนฉันไม่รังเกียจ ยิ่งมีคนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีชีวิตชีวามากขึ้นใช่ไหม ดวงตาของซ่งหยานมีความดูถูกเหยียดหยาม กำลังมองหาความช่วยเหลือแค่นั้นแหละ เธอจะทำให้เจียงหมานลาออกก่อนที่ความยากลำบากจะมาถึง เจียงหมานและเฉินถงมาที่ร้านอาหารบาร์บีคิวชั้นล่างด้วยกัน เจียงหมานอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายเดือนแล้ว และนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นเพื่อนบ้านมากมายขนาดนี้ ในวันธรรมดาใครๆต่างก็มีงานทำ ดังนั้นเมื่อพบกันจึงเป็นเพียงคนรู้จัก นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้นั่งกินข้าวด้วยกันแบบนี้ เมื่อเจียงหมานและซ่งหยานปรากฏตัวพร้อมกันทุกคนก็อุทาน คุณเป็นพี่น้องกันสองคนหรือ คุณดูเหมือนกันจริงๆ ใช่พวกเธอสวยไม่แพ้กัน เพื่อนบ้านต่างก็ชื่นชมเธอ ซ่งหยานอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเจียงหมาน เธอกับเจียงหมานหน้าตาเหมือนกันหรือเปล่า ทำไมเธอไม่สังเกตเห็น ดวงตาของเฉินถงก็มองไปที่พวกเขาทั้งสองด้วย ไม่ต้องพูดถึงเมื่อเธอมองพวกเขาด้วยวิธีนี้ เธอก็รู้สึกว่าซ่งหยานและเจียงหมานดูคล้ายกันมาก พวกเขาทั้งหมดมีใบหน้ารูปหัวใจตาอัลมอนด์จมูกโด่งและริมฝีปากเชอรี่ สิ่งสำคัญคือนิสัยของทั้งสองยังเท่และสวยงามอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เจียงหมานแต่งหน้า ความรู้สึกก็ชัดเจนมากขึ้น นี่คงเป็นสิ่งที่คนอื่นพูดกันว่าคนสวยก็มีกระดูกเหมือนกัน ซ่งหยานไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก และถือว่ามันเป็นคำชมจากทุกคนเท่านั้น ซ่งหยานนี่คือภรรยาของกู่ติงเหอใช่ไหม หลิงเฉิงกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้และเล่นโทรศัพท์มือถืออย่างไม่ใส่ใจ เมื่อเขาเห็นเจียงหมานมา เขาก็เดินเข้าไปทักทายเจียงหมานทันที ด้วยรอยยิ้มบนดวงตาอันสวยงามของเขา สวัสดีครับคุณเจียง ฉันคือศัตรูตัวฉกาจของกู่ติงเหอ เขาน่าจะพูดถึงฉันกับคุณใช่ไหม เจียงหมานกำลังจะปฏิเสธ ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงสิ่งที่ปู่กู่พูดตอนที่เขาอยู่ในโรงพยาบาล คุณคือหลิงเฉิงใช่ไหม โอ้ เขาพูดถึงฉันจริงๆด้วย แล้วเขาแนะนำฉันให้คุณรู้จักได้อย่างไร หลิงเฉิงถามอย่างกระตือรือร้น เขาไม่ได้พูดอะไรมันเป็นครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาล คุณซ่งบอกว่าครอบครัวซ่งต้องการแต่งงานกับครอบครัวของคุณ และฉันก็บังเอิญได้ยินมัน โอ้ หลิงเฉิงมองซ่งหยานด้วยรอยยิ้ม และแสงจ้าแวบวับในดวงตาของเขา การแต่งงานแน่นอนฉันไม่คัดค้าน ตราบใดที่คุณซ่งเห็นด้วยฉันก็จัดงานแต่งงานได้ทันที แต่ฉันกลัวว่านางสาวซ่งจะไม่ชอบฉัน โอ้ยน่าสงสารตัวเองจัง ซ่งหยานจ้องมองเขาด้วยความโกรธและพูดสองคำอย่างลับๆ หุบปาก เดิมทีเธอไม่ต้องการเชิญหลิงเฉิงมาที่นี่ แต่หลิงเฉิงนักสืบอยากรู้ว่าผู้หญิงของกู่ติงเหอจะหน้าตาเป็นอย่างไร เขาจึงขอเข้ามาร่วมสนุก เจียงหมานคิดว่าหลิงเฉิงคนนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เห็นได้ชัดว่ามีความรักที่ไม่สามารถปกปิดได้ในสายตาของเขา แต่ภายนอกเขากลับทำตัวเหมือนเพลย์บอย และพูดความรู้สึกที่แท้จริงของเขาในลักษณะที่ตลกที่สุด เขาชอบซ่งหยานหรือเปล่า น่าเสียดายที่ซ่งหยานมุ่งความสนใจไปที่กู่ติงเหอ และไม่ได้สังเกตเห็นหัวใจของหลิงเฉิงเลย เจียงหมานคุณเฉินนั่งลงสิอยากกินอะไรก็สั่งได้ ฉันจะเก็บอาหารให้หมดคืนนี้ ซ่งหยานชวนเจียงหมานและคนอื่นๆนั่งลงด้วยรอยยิ้ม มีคนรินเบียร์ให้พวกเขาอย่างกระตือรือร้น เมื่อคืนเจียงหมานเมา และตอนนี้เธอรู้สึกอยากจะอาเจียนเมื่อเห็นเบียร์เธอรีบโบกมือ ไม่คุณดื่มเถอะฉันดื่มไม่ได้แล้ว เพื่อนบ้านยิ้มแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรคุณจะไม่เมาเบียร์ ขอโทษที่ฉันดื่มไม่ได้จริงๆเมื่อคืนฉันดื่มมากเกินไปที่บ้าน ฉันยังเวียนหัวนิดหน่อยเมื่อเห็นเบียร์ ใบหน้าของซ่งหยานเปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อเธอได้ยินสิ่งนี้เจียงหมานจงใจอวดเธอหรือเปล่า แสดงว่ากู่ติงเหอเต็มใจที่จะดื่มและสนุกกับเธอที่บ้านงั้นหรือ เธอกัดฟันอย่างลับๆติงเหอไม่เคยเมามาก่อน แต่ไม่คิดว่าเขาจะยกเว้นกับคุณ น้ำเสียงของเธอเปรี้ยวและเธอรู้สึกไม่สบายใจมากยิ่งขึ้น สิ่งพิเศษทั้งหมดที่เธอไม่เคยได้รับมอบแบบเจียงหมานโดยกู่ติงเหอ เจียงหมานไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่เธอก็รู้สึกหวานอยู่ในใจเล็กน้อย ลุงเป็นคนดีตามใจเธอทุกอย่างและดูแลเธอ ด้วยผู้ชายแบบนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ซ่งหยานต้องการพาเขากลับ เมื่อเห็นว่าบรรยากาศตึงเครียดเล็กน้อย หลิงเฉิงจึงแนะนำให้เล่นเกม ใครก็ตามชี้ไปที่ขวดไวน์จะแสดงความสามารถพิเศษ ผู้ที่ไม่มีความสามารถจะถูกลงโทษด้วยไวน์3แก้ว เจียงหมานดื่มไม่ได้และกำลังจะปฏิเสธ เมื่อเธอได้ยินหลิงเฉิงพูดว่า เจียงหมานคุณจะไม่ปฏิเสธที่จะเล่นใช่ไหม คนอื่นๆก็ส่งเสียงเชียร์ว่า มาเล่นกันเถอะมีคนเยอะๆก็สนุกดี เฉินทงเห็นว่าเป็นการยากที่จะปฏิเสธคำเชิญอันอบอุ่น ดังนั้นเขาจึงพูดกับเจียงหมานอย่างเงียบๆว่า ไม่เป็นไรมาสนุกกันเถอะ เรื่องการดื่มให้เป็นของฉัน จากนั้นเจียงหมานก็พยักหน้าและเข้าร่วม ซ่งหยานมองดูมันอย่างเย็นชาพร้อมกับแววตาที่เยือกเย็น มีคนประมาณ10 กว่าคน แม้ว่าพวกเขาจะไม่คุ้นเคยกัน แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ในการเล่นเกมของพวกเขา มีคนชี้ให้เห็นก่อนเป็นเด็กสาว เธอมองดูทุกคนที่อยู่ณที่นี้อย่างเขินอาย และถอดเสื้อคลุมของเธอออก ให้ฉันได้เต้นรำเพื่อทุกคน เธอมีรูปร่างที่ดีและมีนิสัยดี และเห็นได้ชัดว่าเธอมีทักษะในการเต้น หลังจากการเต้นรำนี้สายตาของผู้ชายทุกคนก็ตรงขึ้น โดยเฉพาะชายโสดทันทีที่เธอเต้นเสร็จ ทุกคนก็หาข้ออ้างที่จะขอเบอร์โทรศัพท์ของเธอในวีแชท ขวดที่สองชี้ไปที่ผู้ชายคนหนึ่ง มันค่อนข้างน่าประทับใจและเขายังเอาตะเกียบและชามมาทำจังหวะซึ่งทำให้ทุกคนระเบิดเสียงหัวเราะออกมา หลังจากความยุ่งยากดังกล่าว บรรยากาศในที่เกิดเหตุก็ร้อนขึ้นถึงจุดสูงสุด เห็นได้ชัดว่าเป็นงานเลี้ยงอาหารค่ำสำหรับเพื่อนบ้าน แต่ในทันทีกลับกลายเป็นฉากนัดบอด หลายคนเข้ามาหาเจียงหมานและขอวีแชทจากเธอ เจียงหมานตอบอย่างสุภาพพร้อมชูแหวนในมือ ขอโทษด้วยฉันแต่งงานแล้ว และเนื่องจากซ่งหยานได้รับการคุ้มครองโดยหลิงเฉิง เธอจึงไม่มีใครกล้าก้าวไปข้างหน้า หลายคนจากฝั่งของเฉินถงเข้ามา แต่เธอกลับส่งพวกเขาทั้งหมดในฉากถัดไป ในที่สุดขวดไวน์ก็ชี้ไปที่เจียงหมานในที่สุด บทที่156ผู้หญิงสองคนต่อสู้เพื่อชายคนเดียวทุ่งชูร่าที่เหมาะสม เจียงหมานสับสนเล็กน้อย เธอแค่เรียนหนังสือและหาเงินมาตั้งแต่เด็กเท่านั้น และเธอไม่มีพรสวรรค์เลย คุณต้องการท่องประวัติศาสตร์กฎหมายจีนให้ทุกคนฟังหรือไม่ ซ่งหยานมองดูเธออย่างใจเย็น กูติงเหอเลือกผู้หญิงไร้ประโยชน์ที่ไม่มีภูมิหลังครอบครัวได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมที่เธอดีเกินไปและทำให้กูติงเหอตาบอด จากนั้นเธอก็อยากจะแสดงให้เจียงหมานเห็นว่า ช่องว่างระหว่างพวกเขานั้นใหญ่แค่ไหน เจียงหมานถ้าคุณไม่มีความสามารถ ทำไมไม่ให้ฉันแสดงแทนคุณล่ะ ซ่งหยานยืนขึ้นและยกนิ้วขึ้นที่หลิงเฉิง หลิงเฉิงเข้าใจและใช้ประโยชน์จากความสูงมากกว่า180เซนติเมตรของเขา เขายื่นมือออกเพื่อเลือกใบไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วยื่นให้เธอ ซ่งหยานยิ้มเล็กน้อยแล้วเอาใบไม้เข้าปากเธอ สักพักก็มีเสียงเพลงอันไพเราะและหวานดังขึ้น เมื่อเห็นเช่นนี้ หลิงเฉิงก็เริ่มผิวปากตามข้อตกลงของเธอ ทั้งสองคนร่วมมือกันอย่างลงตัวจนทำให้มึนเมาและน่าทึ่ง เมื่อเพลงจบลงทุกคนก็ปรบมือ น่าทึ่งมาก คุณซ่งและแฟนของเธอเล่นได้ดีมาก เมื่อซ่งหยานได้ยินคำว่าแฟน เธอก็จ้องไปที่หลิงเฉิงด้วยความโกรธทันที ผู้ชายคนนี้กำลังสร้างปัญหาอะไรอยู่ เรื่องนี้เข้าใจผิดแล้ว หลิงเฉิงยิ้มอย่างสดใสและพูดกับบุคคลนั้น ขอบคุณสำหรับคำชมคุณซ่งมีพลังมากที่สุด เจียงหมานก็คิดว่ามันฟังดูดีเช่นกัน ฉันต้องยอมรับว่าซ่งหยานมีความสามารถรอบด้านและเก่งกว่าเธอมาก บางคนดูความตื่นเต้นและไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ คุณเจียงดูความสามารถพิเศษของคุณซ่งสิ คุณก็ทำได้เช่นกัน คุณไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยใช่ไหม เฉินถงรู้สึกว่าชายคนนั้นจงใจหาปัญหาภายใต้คำแนะนำของซ่งหยาน ดังนั้นเธอจึงสนับสนุนเจียงหมานว่า ปีที่แล้วคุณเรียนเต้นมาไม่ใช่หรือ ทำไมคุณไม่เต้นล่ะ เจียงหมานรู้สึกเขินอายเล็กน้อย ฉันไม่เต้นแล้ว ฉันแค่อยากเต้นให้ลุงดู แม้ว่าเธอจะพูดเบาๆแต่ซ่งหยานก็ยืนอยู่ข้างๆเธอ และสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที นี่เป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบในการอวดของเธอ ซ่งหยานคิดว่าเธอชนะแต่เธอไม่คาดคิดเธอแพ้โดยสิ้นเชิง บางคนถึงกับขายหน้าตัวเอง ความลังเลในใจของเขาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง กูติงเหอรู้หรือไม่ว่าผู้หญิงของเขาเจ้าเล่ห์มาก คุณเจียงในเมื่อคุณสามารถเต้นได้ เรามาทำกันเถอะ คุณซ่งได้แสดงความสามารถของเธอเพื่อคุณ คุณไม่อาจปฏิเสธใบหน้านี้ของเธอได้ใช่ไหม มีคนกำลังดูความสนุกสนานอยู่ใกล้ๆที่ไม่คิดว่ามันใหญ่โต เจียงหมานรู้สึกเขินอายเล็กน้อย ลุงของเธอไม่เคยเห็นเธอเต้นมาก่อน และเธอก็ไม่อยากแสดงให้คนอื่นเห็น แต่ยิ่งเจียงหมานปฏิเสธ ผู้คนรอบตัวเขาก็ยิ่งส่งเสียงดังมากขึ้น ตอนที่เจียงหมานตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ร่างสูงโปร่งและตรงก็ก้าวออกจากรถ เฉินถงมองไปที่ชายคนนั้นกำลังเดินไปหาแสงด้วยรอยยิ้ม เจ้าของตัวจริงมาแล้ว มีเรื่องดีๆให้ดูตอนนี้ ผู้หญิงสองคนที่ต่อสู้เพื่อผู้ชายคนเดียวคงจะเป็นโรงเผาศพที่เหมาะสม เจียงหมานก็เห็นกู่ติงเหอด้วย ดูเหมือนว่าเธอจะพบกระดูกสันหลังของเธอในทันที เธอเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว และเรียกเขาอย่างมีความสุขด้วยใบหน้าเล็กๆของเธอที่เงยหน้าขึ้น คุณลุงคุณเลิกงานแล้วหรือ ใช่ ดวงตาของกู่ติงเหอเปล่งประกายด้วยความประหลาดใจ คืนนี้คุณดูแตกต่างจากปกตินะ คุณดูสวยงามมาก เจียงหมานก้มศีรษะลงอย่างเขินอาย ลุงรู้ไหมว่าการแต่งหน้าไม่ได้ไร้ประโยชน์ กู่ติงเหอเหลือบมองผู้คนที่อยู่ข้างหลังเธอ ดวงตาของเธอจ้องมองไปที่ชายหนุ่ม มันเป็นไปตามความชอบของเจียงหมาน ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ซ่งหยานอย่างอันตราย นี่เป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวหรือนัดบอร์ดกันแน่ เจียงหมานแต่งตัวสวยมาเพื่อใคร กู่ติงเหอรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยและสีหน้าของเขาก็เย็นชายิ่งขึ้น พวกคุณเล่นกันก่อนเถิดแล้วฉันจะกลับไปทำอาหาร ดวงตาของซ่งหยานเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ กู่ติงเหอเพิ่งพูดอะไร เขาอยากทำอาหารให้เจียงหมานเองหรือ เขาจะทำอาหารเมื่อไหร่ ไม่หรอกเราสนุกกันพอแล้ว คุณลุงเรากลับกันเถอะ ทันทีที่เจียงหมานเห็นกู่ติงเหอ เขาไม่คิดว่าจะอยู่ที่นี่เพื่อต่อสู้กับซ่งหยาน ดังนั้นเขาจึงจับมือกู่ติงเหอทันทีพูดกับเฉินถง กลับบ้านกันเถอะ เฉินถงมองไปที่สนามรบไร้ควันและรู้สึกเห็นใจซ่งหยานมาก เจียงหมานไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เธอตีซ่งหยานอย่างหนัก กู่ติงเหอรู้สึกมีความสุข เมื่อเห็นว่าเธอไม่มีความสนใจกับคนเหล่านั้น ดูเหมือนว่าเจียงหมานจะไม่ชอบพวกเขา เขาพยักหน้าให้ซ่งหยานแล้วพูดว่า ขอบคุณคุณซ่งที่ให้ความบันเทิงกับหมานหมานของฉัน ฉันจะเลี้ยงคุณซ่งและคุณหลิงไปทานอาหารเย็นเมื่อฉันมีโอกาส หลิงเฉิงยิ้มและโบกมือ เอาล่ะ เรามารวมตัวกันถ้าเรามีโอกาส ซ่งหยานพูดไม่ออก เมื่อมองดูฉากที่กู่ติงเหอและเจียงหมานกอดเอวกัน เธอรู้สึกเสียใจและอิจฉา เธอคิดว่ากู่ติงเหอไม่สนใจเธอเพราะนิสัยของเธอ มันกลับกลายเป็นว่าไม่เป็นเช่นนั้น วิธีที่เขามองเจียงหมานแตกต่างไปจากคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิง เจียงหมานเอาชนะเธอโดยไม่ต้องทำอะไรเลย เดิมทีเธอต้องการให้ทุกคนรู้ว่า เจียงหมานไม่คู่ควรกับกู่ติงเหอที่ยอดเยี่ยม บางครั้งข่าวลือก็มีพลังที่ไม่คาดคิด แต่ผลลัพธ์สุดท้ายคือการบอกทุกคนว่า กู่ติงเหอให้ความสำคัญกับเจียงหมานภรรยาของเขามากแค่ไหน เมื่อเห็นกู่ติงเหอเจียงหมานและคนอื่นๆจากไป ในที่สุดเธอก็อดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตา หลิงเฉิงที่ยังคงยิ้มในตอนแรก จู่ๆก็หยุดยิ้มและมองดูเธอด้วยความทุกข์ใจ เอาละโอเคอันที่จริงกู่ติงเหอไม่มีอะไรดีเลย เขามีแค่จมูกเดียวและสองขาไม่ใช่หรือ ฉันก็มีอยู่เหมือนกัน แล้วคุณทำไมไม่ชอบฉันบ้างล่ะ บ้า ซ่งหยานสูญเสียภาพลักษณ์ของหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ และสงวนท่าทีต่อหน้าหลิงเฉิงไปอย่างสิ้นเชิง เธอจ้องมองเขาด้วยความโกรธ และเช็ดน้ำตาของเธออย่างดุเดือด คุณเป็นผู้ชายหรือ เอาชนะฉันไม่ได้ด้วยซ้ำ ตอนเด็กๆคุณไม่ขี้อายหรือ งูทำให้คุณกลัวจนเป็นลมได้คุณขี้กลัวจริงๆซ่งหยานกลอกตา ลืมไปเถอะ วันเวลาช่างยาวนาน และฉันไม่เชื่อว่าฉันจะงัดมันออกไปไม่ได้ จะเป็นยังไงถ้ามีคนมีกำแพงเหล็กล่ะ คุณยังต้องชนกำแพงและไม่หันหลังกลับใช่ไหม เจียงหมานและคนอื่นๆกลับบ้านอย่างรวดเร็ว คุณคุยกับคุณเฉินเถิดแล้วฉันจะทำอาหารเอง ทันทีที่กู่ติงเหอเข้าไปในประตู เขาก็ถอดชุดสูทราคาแพงออก ใส่ผ้ากันเปื้อนผืนใหญ่แล้วเดินเข้าไปในห้องครัว ชุดเดรสสีแดงสดของเจียงหมานไม่เหมาะกับการทำอาหารในครัว เฉินถงมองดูชนชั้นสูงในที่ทำงานแปลงร่างเป็นแม่บ้านในทันที และดวงตาของเธอก็เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ หมานหมานคุณพบสมบัติแล้ว ผู้ชายที่สามารถทำอาหารและเต็มใจทำอาหารให้กับผู้หญิงนั้น เป็นสัตว์คุ้มครองระดับประเทศ ดูสิซูหยางเขาแยกความแตกต่างระหว่างหัวหอมกับกระเทียมไม่ออกด้วยซ้ำ เจียงหมานตอบตลกตลกกับเธอว่า คุณพูดราวกับว่าคุณรู้ความแตกต่างอย่างชัดเจน เฉินทงสามารถบอกความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ต้องขอบคุณเจียงหมานที่ขอให้เธอซื้อของชำเป็นครั้งคราว ไม่เช่นนั้นคงจะดี ถ้าเธอซึ่งเป็นผู้หญิงสามารถกินและทำอาหารได้ มันแตกต่างออกไป เจียงหมานตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า ทำไมคุณถึงหมกมุ่นอยู่กับลุงของคุณขนาดนี้ ฉันสนับสนุนคุณแล้ว โค่นเขาลงซะ เฉินถงกำหมัดแน่น ด้วยวิธีนี้คุณจะได้อยู่ในครอบครัวของเขาไปตลอดชีวิต เจียงหมานจ้องมองเธอด้วยความโกรธ เป็นความคิดที่ดีจริงๆลุงของฉันจะทำอาหารให้ฉันเท่านั้น ตอนที่157คุณสร้างเสน่ห์ให้ลุงด้วยการเต้นให้เขาได้ไหม อย่ารังแกฉันนะคนโสดฉันรู้วิธีกัด เฉินถงพูดติดตลก เธออิจฉาความสัมพันธ์ระหว่างเจียงหมานและกู่ติงเหอจริงๆแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่หวือหวาและเต็มไปด้วยความสุขและความเศร้า แต่ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นและเป็นจริงเป็นพิเศษ คงจะดีไม่น้อยหากเธอสามารถมีผู้ชายอย่างกู่ติงเหอ ที่ยินดีจะแต่งงานกับเธอ เธอไม่ต้องเผชิญการบังคับแต่งงานของพ่อแม่ทุกวัน เพื่อแต่งงานกับคนที่เธอไม่ชอบ ในขณะนี้โทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น มันเป็นซูหยางโทรมา เขาถามว่าเฉินถงอยู่ที่ไหน โดยธรรมชาติแล้วเฉินถงปฏิเสธที่จะบอกเขา แต่เขาบอกว่าเขาจะสามารถรู้ได้ทันทีและขอให้เธอรอ เฉินถงเยาะเย้ย เด็กน้อยอย่างซูหยางกล้าคุกคามเธอ เกรงว่าเขาเขียนคำว่าเฉินไม่เป็น เฉินถงยังคงพูดคุยกับเจียงหมานต่อไป เมื่อทั้งสองคุยกันอย่างกระตือรือร้น ซูหยางก็มาจริงๆเมื่อเฉินถงเห็นเขา เธอก็ต้องประหลาดใจมากจนอ้าปากกว้าง คุณมาที่นี่ทำไม คุณเห็นผีหรือเปล่า ซูหยางพูดอย่างภาคภูมิใจ คุณคิดว่าสิ่งนี้สามารถเอาชนะฉันได้หรือ ฉันบอกคุณแล้วแม้ว่าคุณจะซ่อนตัวอยู่ที่ปลายโลก แต่ฉันก็ยังหาคุณได้ เฉินถงคุณไม่สามารถซ่อนตัวจากฉันได้ ซูหยางพาเฉินถงออกไป เหลือเพียงกู่ติงเหอและเจียงหมานอยู่ในห้อง ความคิดของเจียงหมานยังคงอยู่ที่เฉินถงและซูหยาง เธอมักจะรู้สึกเสมอว่า บรรยากาศระหว่างพวกเขาทั้งสองนั้นแปลก และเฉินถงดูเหมือนจะมีบางอย่างอยู่ในใจ ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ได้ดื่มหลายขวดในคืนนี้ เธอและเฉินถงรู้จักกันมาหลายปีแล้ว และสัญชาตญาณของเธอบอกเธอว่า สาเหตุที่เฉินถงเป็นแบบนี้ก็เพราะซูหยางทั้งหมด ยังคิดถึงพวกเขาอยู่หรือ กู่ติงเหอมองเธออย่างดี คุณไม่เห็นหรือว่าพวกเขากำลังมีปัญหา เจียงหมานยังไม่หันกลับมา พวกเขาไม่ใช่คู่รักหนุ่มสาวที่เรียกได้ว่าขัดแย้งกันไม่ใช่หรือ คู่รักหนุ่มสาวแต่ต่อหน้าต่อตาเธอ ฉากของเฉินถงและซูหยางที่ฮอสปริงวิลล่าก็ปรากฏขึ้น ในเวลานั้นเฉินถงรู้สึกผิดและซูหยางก็ปรากฏตัวเป็นฮีโร่ เพื่อปกป้องสาวงามทันที บางทีซูหยางและเฉินทงอาจมีจริง นอกจากนี้ยังอธิบายว่า ทำไมคืนนี้เฉินทงถึงอารมณ์ไม่ดีขนาดนี้ จู่ๆเจียงหมานก็ตระหนักได้ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าถงถงจะชอบเนื้อสดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ โชคดีที่ฉันหักล้างข่าวลือของพวกเขาไปทุกที่ นั่นมันมากเกินไป กู่ติงเหออดไม่ได้ที่จะยิ้มเมื่อเห็นท่าทางอิจฉาของเธอ ถ้าซูหยางไม่น่าเชื่อถือจริงๆฉันจะไม่ปล่อยให้เขาพาเฉินทงออกไปจากบ้านของเรา บ้านของเรางั้นหรือ เจียงหมานเข้าใจคำสำคัญทันที เมื่อลุงพูดแบบนี้ครอบครัวก็อบอุ่นทันที คุณลุงดูอาหารพิเศษมากมายที่เรานำกลับมาจากบ้านเกิด ทำไมไม่เชิญเพื่อนร่วมงานมางานปาร์ตี้ที่บ้านของเราล่ะ เพราะคุณหยุดงานมาหลายวันแล้ว และพวกเขาทำงานหนักเพื่อแบ่งปันทำงานให้คุณ กู่ติงเหอตัวแข็ง เขาไม่รู้ว่าจะอธิบายให้เจียงหมานได้อย่างไรว่า เขาไม่ได้พลาดงานมากนัก ท้ายที่สุดแม้ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลในชนบท แต่เขาก็ยังคงจัดการประชุมทางวิดีโอกับลูกน้องทุกวัน ไม่ต้องพูดถึงสวีเฟิง แต่เจียงหมานไม่รู้จักตัวตนของประธานกู่ และถือว่าเขาเป็นผู้รับเหมาธรรมดาเท่านั้น สิ่งนี้เขาไม่สามารถพูดกับเธอได้ แต่ถ้าคุณชวนเพื่อนร่วมงานมาจริงๆมันจะไม่เปิดเผยความลับของเขาหรือ กู่ติงเหอพูดทันที ไม่พวกเขาต้องทำงานล่วงเวลาทุกคืน และไม่มีเวลาออกไปกินข้าวนอกบ้าน นอกจากนี้ถ้ามีคนมาที่บ้านมากมายและฉันกลัวเสียงดัง โอเคถ้าอย่างนั้น เจียงหมานเห็นว่าเขาปฏิเสธและไม่ขัดขืนเขาจึงเปลี่ยนเรื่อง แล้วทำไมคุณไม่เอาอาหารมาให้สวีเฟิงล่ะ เธอคิดว่านี่คือการสื่อสารระหว่างเพื่อนธรรมดาธรรมดา ผลก็คือกู่ติงเหอรู้สึกราวกับว่า เขากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขาม สาวน้อยคนนี้ยังคิดถึงสวีเฟิงอยู่หรือเปล่า ครั้งสุดท้ายที่เขาไม่ได้บอกเธอว่าสวีเฟิงมีแฟนแล้วงั้นหรือ ผู้หญิงคนนี้ไม่เชื่อหรือ เขาแจกผลิตภัณฑ์พิเศษ เขารู้สึกว่านี่อาจเป็นความตั้งใจของคนขี้เมาไม่ใช่วาย เจียงหมานสวีเฟิงมีแฟนสาวคอยดูแล ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจคนอื่น กู่ติงเหอกล่าวขณะสังเกตการแสดงออกของเจียงหมาน แน่นอนว่ามีสีหน้าผิดหวังปรากฏบนใบหน้าของเธอ โอเคงั้นเราจะเก็บมันไว้เอง เมื่อได้ยินสิ่งที่เธอพูด กู่ติงเหอก็มีอารมณ์บางอย่างที่อธิบายไม่ได้พลุ่งพล่านในดวงตาของเขา ลุงคืนนี้ฉันอิ่มแล้วไปเราเดินเล่นข้างนอกกันเถอะ เจียงหมานไปกินอาหารบาร์บีคิวเธอกินบาร์บีคิวเยอะมาก และการเดินตอนกลางคืนก็โรแมนติกเป็นพิเศษ โดยไม่คาดคิดกู่ติงเหอปฏิเสธโดยตรง ไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอก ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้บอกว่าคุณอยากเต้นรำกับฉันหรือฉันจะรอ ฉันหวังว่าฉันจะหาหลุมบนพื้นแล้วคลานเข้าไปได้ เธอไม่คาดคิดว่ากู่ติงเหอจะได้ยินสิ่งที่เธอพูด เธอเขินอายมาก นอกจากนี้หลังจากดื่มไวน์แล้ว ร่างกายของเธอก็เปียกชุ่มเหมือนท้องฟ้าสีคราม ทำให้ยากที่จะไม่ดึงดูดเธอ แต่กู่ติงเหอยังคงกระตุ้นให้เธอ เจียงหมานมาลองดูสิ เป็นการดีกว่าที่จะบอกว่าเขาให้กำลังใจมากกว่าให้กำลังใจ ในที่สุดเจียงหมานก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ ถ้าอย่างนั้นให้ฉันเต้นคลาสสิกกับคุณลุง ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน พูดจบเธอก็เดินตรงเข้าไปในห้อง ประมาณ5 นาทีต่อมาเจียงหมานซึ่งสวมชุดฮันฟู่สีฟ้าอ่อนก็ออกมา ผมของเธอก็ปล่อยลงเช่นกัน มันทำให้เธอดูสง่างามมากขึ้น กู่ติงเหอรู้สึกว่าดวงตาของเขาสว่างขึ้น เจียงหมานรูปลักษณ์แบบนี้แตกต่างจากสาวป่าในอดีต เมื่อเผชิญหน้ากับเจียงหมานต่อหน้าเขาเท่านั้น ที่เขาจะรู้สึกถึงความสำเร็จที่เด็กสาวเติบโตขึ้นมา ลุงฉันเต้นไม่เก่งคุณอย่าหัวเราะเยาะฉันนะ หลังจากที่เจียงหมานพูดจบ เขาก็เปิดโทรศัพท์และเล่นเพลงกู่เจิง และร่างกายของเธอก็เริ่มเต้นตามเสียงดนตรีที่ดังขึ้น ร่างกายของเธอสง่างามและแขนขาของเธอประสานกัน แม้ว่าจะเป็นเพียงการเคลื่อนไหวที่เรียบง่าย แต่ก็ทำให้ผู้คนมองเห็นความงามอันอ่อนโยน และสง่างามของการเต้นรำแบบคลาสสิก มันทำให้เอวเล็กของเธอดูเพรียวขึ้นด้วยซ้ำ กู่ติงเหออดไม่ได้ที่จะรู้สึกโชคดี โชคดีที่เขากลับมาเร็ว ถ้าเจียงหมานปรากฏตัวขึ้นเพื่อเต้นรำในที่สาธารณะจริงๆ เขากลัวว่าจะมีหนุ่มโสดกี่คนที่หลงเสน่ห์เธอไปจนตาย คนหนุ่มสาวในปัจจุบันอย่างเจียงหมานมีความคิดที่เป็นอิสระและมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม และมีผู้หญิงเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเต้นได้เก่งขนาดนี้ แปลกที่คนเหล่านั้นไม่หวั่นไหว หลังจากที่เจียงหมานเต้นเสร็จแล้ว เธอก็ถามกู่ติงเหอด้วยลมหายใจ คุณลุงการเต้นรำของฉันดูดีไหม เจียงหมานอยู่ใกล้มาก จนเขาสัมผัสได้ถึงการหายใจที่ไม่สม่ำเสมอของเธอ ลูกแอปเปิลของอดัมของกู่ติงเหอกลิ้งโดยไม่ตั้งใจ เขาพยักหน้า มันดูดี เจียงหมานยิ้มพอใจมาก ลุงอยากดูท่าเต้นอะไรอีกล่ะ ฉันจะเต้นให้หมดเลย นี่เป็นโอกาสที่หาได้ยาก ที่จะได้แสดงความสามารถของเธอต่อหน้าลุง และเจียงหมานก็ไม่ตระหนี่เลย กู่ติงเหอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า มาฟังเพลงและเต้นรำแบบโบราณกันดีกว่า ฉันคิดว่าการเต้นรำแบบคลาสสิกนั้นดีเป็นพิเศษ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเต้นอีกเพลง เจียงหมานยิ้มอย่างสนุกสนาน กรรมการที่นี่จะให้การสนับสนุนทางการเงินแก่คุณ หากยังไม่เพียงพอ คุณสามารถสนับสนุนฉันคนเดียวได้ กู่ติงเหอหยิบดอกไม้บนโต๊ะแล้วพูดว่า เอาหลังงั้นขอมอบดอกไม้ให้คนสวยหน่อย